เอาละครับ กลับมาต่อกันที่ part 2นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกครับ ผมขอเช็คอาการ Cody ก่อน มันจะหิว เหมือนน้องจะหิว เอาไปก่อนเลย ไปก่อน กินน้ำ หิวอีกเหรอ เอาไปอีก โอเค น่าจะดีขึ้นนะ น่าจะดีขึ้น โอเค ดีขึ้นแล้วครับ ก็อุ๊ย โอ้พระเจ้า นั่น zombie Cody อยู่หลังแม่ไว้ แม่ ผมกลัว เอ้ยอย่าไปกลัวลูก โชคยังดียังติดกับดัก อยู่ข้างหลังแม่ไว้ แล้วเดี๋ยวแม่จัดการเอง ได้ครับ โอเค โอ เคเรามี
We should go home soon.
ไม้แบตเรามีไม้แบต hold hand Cody pick โอเค เดี๋ยวเรา pick ก่อนครับ โอเค เราได้อาวุธครับ โอเค ระวังด้วยนะแม่ ได้ เดี๋ยวแม่จัดการให้ เดี๋ยวแม่จัดการให้ โอเค แล้วเราจะใช้ยังไงเอ่ย select link equip target lock switch target โอเค เป็นแบบล็อกนะครับ เดี๋ยวนะ ผมมองไม่ทัน alternate เหรอ อันนี้เหมือนติดใช่ไหม hold to aim release to attack hold to aim release to attack อ๋อ ก็คือคลิกขวาค้างแล้วก็ปล่อย อุ้ยมันตบ มันตบ อ๋อ X อาจจะงงๆหน่อยตอนแรกแต่ได้อยู่ อุ้ยมีจอยสติ๊กด้วย ไม่ใช่ หนังกระติก อันนี้ก็กลัวจังเลย อย่าไปกลัว Cody ความกลัวเนี่ย ไม่ทำให้ออกจากฝันร้าย เพราะว่า zombie เนี่ยมันอยู่ทุกที่เลย มันถึงเวลาแล้วที่ลูกจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องปกป้องตัวเองนะ แต่แม่ครับ ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง มันยากแม่รู้ แต่ว่าลูกชอบเล่นหนังกระติกใช่ไหมล่ะ จะได้ใช้หนังติ๊กเนี่ยยิงพวก zombie ไง มา เดี๋ยวแม่สอน โอเคครับ เอาแม่เลือดออก เราต้องบอกว่าไม่เป็นไรครับ เจ็บดิ Does it hurt เจ็บ โอเค เดี๋ยวนะ เลือดเราออกเหรอ pick Cody pick โอเค reset โอ้ยใจเย็นใจเย็น เก็บก่อน โอเค เราได้ trap มาครับ แล้วก็ โอ้ Cody เป็นไร เป็นไรลูก comfort comfort โอ้โหนะลูก
Gotta go home and rest.
ยังต้องอยู่กันอีกยาวไกล Check the generator นี่ไม่ต้องใช้ฟืนหรอ ใช้น้ำมัน โอเค อันนี้อะไรเอ่ย Door probably block against Jacob always อ้าว ไม่ทัน เร็วมาก เจคอบเนี่ย ผมเดานะ น่าจะเป็นพ่อ I need to find a suitable weapon for him and teach him self-defense โอเค เดี๋ยวเราจะต้องสอนวิธีการป้องกันตัวสำหรับ
Cody!
Cody นะ ลองตีตัวนี้ได้ไหม ได้ครับแม่ แต่ว่าเอาอันนี้ให้ Cody ไปก่อนไหม เอ้า กระเป๋าเต็ม นี่อะไร โอเค ingredient เดี๋ยวเรากินข้าวสักหน่อย เพราะเราก็หิวเหมือนกัน บิสกิตไปเลย อุ๊ย call Cody over to attack แล้วอันนี้คืออะไรหัวใจ อุ๊ย เดี๋ยว หัวใจเหรอ ก็ไม่เป็นอะไรนะ แล้วทำไมมันขึ้นหัวใจ Call Cody over to attack I need weapon I need weapon ก็เอาอันนี้ไปได้ไหม I need weapon ส่งอันนี้ไป Cody equip ถูกต้องครับ Q อ๋อ นี่มีเป้าอยู่นี้ อุ๊ย ตอนเที่ยงคืนถึงตีสองเหรอ When Anling fatigue rise he will enter a weak state อ๋อ นี่คือ weak state If she remain in this state for too long she will turn <gasps> แม่จะกลายร่างอย่างนั้นเหรอ To remain in control she must go home and rest ต้องพักนะครับ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว รู้สึกไม่ดี รู้สึกมีอะไรบางอย่างกำลังจะมากลืนกินฉัน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการที่จะพัก ฉันให้สิ่งนี้มันคุมฉันไม่ได้ ต้องจบ quest นี้ ก่อน
Good job, Cody.
<laughs> ต้องจบ quest นี้ก่อนเข้าบ้าน พ่อจะว่าไหม มันพังเลยอ่ะ พ่อทำมันนานมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซ่อมมันได้ อันนี้เก็บไว้เป็นความลับระหว่างเรา แต่ตอนนี้ต้องเข้าบ้านก่อนลูก แม่ไม่ไหวแล้ว แม่ไม่ไหวแล้วลูก เข้าบ้านก่อน โอ้ตายตายตายสภาพแม่ อ่ะทีวีแล้วยังไง ยังไงต่อ แม่ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในทีวีอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเอาแล้วแม่หน้าใสปิ้งเลย อ่ะทีวีเปิด เฮ้ยมันจะมีข่าวเกี่ยวกับการอพยพไหม ใช่ อ๋อก็คือเปิดตอนที่เข้ามาแล้วก็ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนช่องเนี่ยไม่มีอะไรเลยเป็นสัญญาณคลื่นความถี่ที่พัง มันเหมือนจะพังหรอ เดี๋ยวขอแม่เช็คก่อน เป็นไงบ้าง โอ้มันพังเลย เนี่ย circuit board โดนย่างไปเรียบร้อย circuit board หรอ ผมได้ยินว่าลุงจอน กำลัง พูดถึงมันอยู่นะแล้วก็คือลุงจอนเนี่ยเก็บ circuit board ไว้ตลอดนะครับ บางทีเราอาจจะ ไป ขอเขาได้นะ <laughs> คิดว่าลูกน่าจะไม่ได้อนุญาตให้ไปอ่ะทำไมอ่ะ ก็ครั้งสุดท้ายอ่ะก็ผมอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็เล่น ไอ้ยิงหนังติ๊กนี่แหละแล้วมันก็ เอ้ยไม่ต้องห่วง Cody แม่มั่นใจว่าลุงจรเนี่ยจะ ให้อภัยลูกนะแล้วก็ บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว บางทีเขาอาจจะหนีไปกับ กลุ่มอื่นๆแล้วก็ได้ โอเค งั้นลุยกันเลยแม่ แต่ตอนนี้แม่ขอพักก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด Hi John who lives at the farm is doing โอเคจอห์นทำงานที่ฟาร์มครับแต่ตอนนี้ขอไปนอนก่อนนะ นอนนอนนอน นอนโอ้โหจอไปแล้ว sleep ก่อนครับ ไม่ไหวแล้ว sleep ก่อน น่าจะดีขึ้น อ่ะ peaceful night นะครับเป็นค่ำคืนที่เงียบสงบนะครับที่ไม่มีเสียงจาก zombie แล้วก็หลังจากที่หลับไปเนี่ยแอลลิงแล้วก็ Cody เนี่ย มีการพักฟื้นอย่างช้าๆนะครับ แล้วก็ heater on ด้วยทำให้ Cody เนี่ย หายจากอาการเป็นหวัดนะครับ โอเคอ๋อเรามีฮีเตอร์อยู่ตรงนี้ Cody หิวแล้วเราให้เข้าไม่มีอาหารเหลือเลย รู้สึกว่าคือผมคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นแบบบ้านฟาร์มแบบฟาร์มยาวๆอ่ะน่าจะอยู่ยาวครับไม่น่าจะ relocate หรืออพยพไปไหนก็คือเดี๋ยวเราจะตั้งหลักปักฐานกันที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่ก็คือมีอะไรให้อัปเกรดด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปข้างนอก อันนี้เขาบอกว่าให้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราต้องไป visit จอนนะครับ ไปฟาร์มเพื่อ ไปดู circuit board นะครับเพื่อมาซ่อมทีวี And fix. Look at that. See, we can practice anytime. เฮ้ย เดี๋ยว fix หมายความว่าไง ซ่อมแล้วเหรอ อ๋อ ไม่นี่ อ๋อ นี่คือซ่อมได้ ไหน Cody fix ได้ปะ งั้นสอน Cody fix พอแม่นอนแล้วอาการดีขึ้นเลย Check the generator. This now consider sort of coming to the home. There's no need to use generator now. อาจจะยังไม่ต้องใช้ generator ตอนนี้ครับ และอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ต้องใช้ไม้แล้วก็ค้อนเหรอ คืออะไรวะ เหมือนทำฟาร์มมั้ง เราทำอะไรได้บ้างตอนนี้ Visit John Assist to bench Cody learn how to craft เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวลองผมขอลองเช็ค เฮ้ย ที่เรา craft อันนี้ได้แล้วอะเดี๋ยวเราทำ food ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าเราจะหิว เพราะเราไม่มีของกิน ถ้ามีแป้งนี่น่าจะทำได้หลายอย่างครับ ต้ม ทำซุป ทำก๋วยเตี๋ยวเงี้ยหรอ ฟูชเป็น เดี๋ยว อ๋อ นี่ต้มน้ำ นี่ทำอาหารครับ Four basic meal นี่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 มันมีวันหมดอายุปะ Time 20 minutes require 7 food a simple meal that does the trick confirm upgrade ได้ด้วย โอเค แต่เราอย่าเพิ่ง โอ้ มันแสดงว่าไปไกลครับ น่าจะอยู่ที่นี่ยาวๆจริง เราต้องการ confirm ใช่ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่คือกินเลยเหรอ ที่ชื่ออ๋อ คือเรา craft ครับ โอเค สอนด้วย สอน เพราะว่า คือผมเชื่อว่าวันหนึ่งเดี๋ยวแม่ก็น่าจะต้องป่วยครับ แล้วเดี๋ยวโคดี้ก็จะขึ้นมาทำทุกอย่าง ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องพยายามสอนน้องให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลาย skill มาก การจะปลุกปั้นเด็กคนหนึ่งขึ้นมาให้ทำทุกอย่างได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้อาหารละ เรากินก่อนหิว ได้ซุป เดี๋ยวเราป้อนโคดี้ครับ โอเค Downgrade food อันนี้คืออะไร Downgrade food bench อ๋อ นี่คือเราลื้อครับ ลื้อทิ้ง อันนี้เดี๋ยวผมกินด้วย คือบวก30โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวผมขอไปซ่อมตัวนี้ก่อน Wood plank ไม่พอ โอเค ไม่เป็นไร เก็บไปก่อน อันนี้ storage box ครับ เราซ่อมอะไรได้บ้าง อันนี้อะไร อ๋อ นี่ tool bench โอเค อันนี้เอานี้เลย โคดี้ยังต้องเรียนอยู่ เรียนรู้ต่อไปครับ ได้ tool bench แล้วโอ้โห operate โอเคอ่ะเราน่าจะได้ wood plank จากตรงนี้ เราได้ อันนี้ craft ได้หลายอย่างนะ เดี๋ยวผมลอง craft wood plank ก่อนละกัน อันนี้ Cody ยัง craft ไม่ได้ เดี๋ยวผมสอน Cody อ่ะ ได้หนึ่ง คือผมอยากได้อันเนี้ย recycling bench เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อเอามา recycle ของได้ อันนี้ fuel refill แล้วกัน ฮึบ เติมน้ำมันเต็มถังครับ full tank อันนี้ของใส่ข้างหลังรถได้ อันนี้เหมือนเราขับรถออกไปได้ด้วยนะ ว่า ตัดใส่ถังน้ำมันไปก่อน โอเค เราขอเคลียร์บ้านนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจ ข้างนอกอีกหน่อย เพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวผมไปเก็บของเพิ่ม แล้วเดี๋ยวมาอัปเกรดบ้านหน่อย ของเรามันยังน้อยอยู่นะครับ อันนี้ teach หมดต้นครับ อู้ล้มล้มล้ม โอเค พอละ เดี๋ยวเราไป craft plank ครับF เดี๋ยวเราสอน โอเคเหลืออีกอันเดียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำอันนี้กันครับ โอ้ยังขาด scrap อยู่อีกเหรอ แย่ละ เรามีอะไรบ้าง แย่เลย อ๋อ นี่คืออะไรเศษไม้เหรอ sawdust นะครับ เอาไว้ craft ไม้ได้ไม่เป็นไรเราลอง craft ดูครับ อันนี้เดี๋ยวสอน น่าจะได้พอดีนะ เรียบร้อยครับ ร้อย Cody ได้ learn skill การ craft ของ แล้วเอ้ยนี่อะไรอ่ะ ตอนแรกมัน snowball เก็บไปก่อนครับ น่าจะ เอาไป ยิงได้ แต่น้องน่าจะมาช่วยแม่ตี zombie โอเค hold dismantle ไปต่อได้ไหม ต่อไม่ได้ นี่จริงๆผมอยากลอง stealth ดูนะ จะลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 hold to open เอ้ยใจเย็นใจเย็นน้องน้องน้องกลัวน้องกลัวเดี๋ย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 ว เดี๋ยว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  เช็คเช็คเช็ค Cody ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอากันเอา ผมอยากได้เอ้ย hold hand Cody เฮ้ยแต่ผม อ๋อ คือต้องเราสามารถไปต่อได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราล่อมันลงมาได้ไหม broken hold to fix หรอ คือถ้า fix แล้วเราขึ้นไปได้อย่างงี้ป่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องโดน อย่าทำอะไรน้อง อุ้ย ขนลุกอีกแล้วขนลุกตีตี ตี โอเคอุ้ยได้กุญแจเหรอ เราจะได้กุญแจ ตกใจ ผมยังไม่ชินกับระบบการตีเกมนี้มันต้องคลิกขวาค้าง โอ้แม่เจ็บโอ้ยแย่ละ อันนี้แล้วกัน เข้มแข็งไว้เข้มแข็งไว้ อ๋อเจ็บ อ๋อคือถ้าเราตอบ ขึ้นอยู่กับการตอบของเราด้วยนะครับถ้าเราตอบดีเนี่ย Cody ก็จะอารมณ์ดี เดี๋ยวเราขออ่าน newspaper โอ้โหยาวเลยครับโอเคจากที่ผมอ่านมาแล้วนะครับก็คือสรุปว่าเราเนี่ยสามารถที่จะฮิลได้ในระยะสั้นๆโดยใช้สมุนไพรนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็น long term solution นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อาการนี้เนี่ยก็จะเชื้อเนี่ยมันก็จะเข้าไปทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับแล้วก็ทำให้สุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตนะครับ แล้วก็กลายเป็น zombie สุดท้าย ก็ต้องตายจากกันอยู่ดีแต่ว่า เราต้อง ดูแลเด็กคนนี้ให้ดีที่สุดครับ โน้ตเนี่ย เป็นการอธิบายถึงอาการแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมรวมถึงภาวะที่ร่างกายเนี่ยถดถอยนะครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกัน โอเค Teach Cody อันนี้เราน่าจะสอนน้องแล้วแต่เราได้ของมาเยอะ โอเคโอ้มีกระสุนด้วย <coughs> เดี๋ยวลอง โอ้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 โหนี่คือ ซ้ำๆได้หลายทีโอเค โอเคผมเริ่มตีไปละ ตอนแรกมันไม่ชินอะคลิกขวา ค้างว้าวแล้วเราทำลายนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วถ้าทำมันพังอ๋อคือไม่ต้องใช้แต่ไอ้นี่งัดโอเค ใช้ตีเอาเลยซะเลยอ๋อนี่ขออ่านโอเคหลังจากที่อ่านนะครับ คนนี้นี่เขียนไปว่าเหมือนอำลาแล้วก็ขอโทษนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้กลายเป็น zombie นะครับแล้วก็เขาก็ได้ฆ่า zombie ไปหลายตัว นะแล้วเขาก็ ทนเห็นเพื่อนของเขาที่กลายเป็น zombie ไม่ได้ ก็เลย ต้องออกจากที่นี่ครับแล้วก็หวังว่า zombie พวกนี้เนี่ยจะไม่ทำอันตรายกับคนอื่นนะครับ โอเค นี่บอกถึง characteristic ของ zombie นะครับ ก็เหมือนที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ เป็นคนนี่แหละ แต่ว่า เรียกว่าเป็นคนที่ติดเชื้อแล้วก็มี เรียกว่าเหมือนเป็นอาการที่ คลุ้มคลั่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พยายามที่จะกินเราเนาะ เปิดอันนี้ก่อนเลย อยากรู้ว่ามันมีอะไร โอเค อ๋อ ได้ เอา backpack full อาการดีแต่หิวน้ำ เดี๋ยวแม่กินน้ำก่อนนะ มันเต็ม โอเค โอเค เราไปเติมน้ำ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คน้องด้วยครับ น้องแมรี่นะครับ อยู่อีกบ้าน บอกให้ไปเช็คบ่อยๆ มิส Anling เป็นไงบ้างแมรี่ คือก็ยังมี แต่ว่า water you gave me last time เนี่ย กำลังจะหมดแล้ว ขอน้ำอีกได้ไหม จริงๆ อยากให้แมรี่มาช่วยเราด้วยนะ มันก็น่าจะดีขึ้น เอาพังไปแล้วครับ แล้วเราจะ ตียังไง เดี๋ยวต้องกลับไปซ่อมครับ อ่ะ Cody ทำได้แล้วครับอันนี้ เยี่ยมเลย โอเค ได้น้ำไม่สะอาดมา 6 อันนะครับ แล้วเดี๋ยว6ขวด ต้มน้ำ ก็ 20 นาที unclean water select confirm save the ring ครับ อันนี้เดี๋ยวต้องสอน Cody ด้วย เรียบร้อยครับ ได้น้ำ โอเค โอเค เราได้แล้วครับ แล้วก็ Cody ได้ไหม ยัง สอน นี่ Cody เหมือนช่วยนะ เยี่ยม ได้แล้วครับ รีไซเคิล เดี๋ยวเราค่อยกลับมาครับ เดี๋ยวเราไป หาน้องนอกก่อน เดี๋ยวมันจะเริ่มมืดละ <coughs> ยังดีนะครับ แถวบ้านเราไม่มี zombie เยอะ คือยังพอแบบ เดินออกมาได้สบายๆ confirm ไปเลยเอาน้ำไป ไปกับพวกเราไหม ไม่ เดี๋ยวจะรอแม่กับพ่ออยู่ที่บ้านนี้ ไม่กลัวหรออยู่คนเดียวอ่ะ ก็จะมีบ้าง เวลานอนก็เอาคลุมโปงเอาครับ แล้วก็หลับไป ก็จะรู้สึกไม่กลัวแล้ว แล้วก็จะได้เห็นพ่อแม่ในฝันด้วย เอ้ย เอาเราได้ herb seed มาครับ Very hope you can come and see her often นะครับ โอเคทราบ Locks from inside โอเคครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องมา visit น้องแมรี่บ่อยๆครับ เราน่าจะได้ของอะไรบางอย่าง อุ้ยอันนี้อ่านต่อ หนังสือพิมพ์เก่าอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมขออ่านก่อน โอเค อันนี้ไม่มีอะไรครับ อันนี้เป็นอาการเหมือน ตอนที่คนยังไม่รู้ว่า zombie เป็นยังไงก็ อาการคลุ้มคลั่งครับ ประมาณนั้น 1992เหรอ โอ้ นี่คือเกิดก่อนปี 2000 อีกนะครับ โอเค ของเต็มว่ะ อันนี้จะดูจากสภาพนี่เหมือนแบบเกิดเหตุแบบช่วงคริสต์มาสเลยนะ แบบมีต้นคริสต์มาส เต็มไปหมด นี่ผม อ๋อเดี๋ยวต้องกลับไปซ่อม ตัวแบต ไม้แบต เอ้ยแล้ว recycle bin อันนี้คือเราทำอะไรได้บ้าง disassemble Fix นี่ไง fix fix เอ้ย อย่าใช่ โอเค เรียบร้อยครับ อาหารเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรากินข้าวหน่อยครับ งำงำงำยังดีอยู่ครับ เดี๋ยวเราใส่ซุปใส่น้ำ cold and fresh อันนี้ครับมีต่อไฟไว้ด้วย cold and fresh อ๋อ คือมันมีวันหมดอายุด้วยนะ เกมนี้เอาเรื่องอยู่ โอเค เดี๋ยวเราต้องไป visit จอห์นครับ เดี๋ยวนะ ผมขอสำรวจด้านนอกอีกนิดนึง รู้สึกเหมือนผมเห็น ไอ้ที่เก็บบ้านเล็กๆอยู่ทางขวา เนี่ย เราเข้าได้ไหม Shop always left press คือล็อกไปเลย Check the now sorry coming to house they no need to use generator now โอเค โอ้นี่เราปลูกได้ไหม Small shovel โอเค เราต้อง อ๋อ นี่ fix rainwater collector 4 ทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวลอง สอน อันนี้ทำยังไงนะ ลืม น้องยิงเองเลย สุดยอด ซ่อมอีก นี่ Cody มาช่วยแม่ด้วย โอ้โห Q กด
I should head home before I pass out.
นี่กด Q ครับ แต่แม่กำลังจะหลับไปแล้วครับ เดี๋ยวเรา ให้น้องฝึกยิง โอเค ยิงต่อไปครับ เอาละได้เวลากลับครับ หัวใจเริ่มไม่ดี ก็ดีนะ มันก็เป็นการเหมือนแบบให้เรารีบกลับไปนอน จริงๆก็ควรจะต้องนอนแหละ มันดึกละโอเครับครับ โอเค ก็สำหรับ part 2ครับ เดี๋ยวจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คราวหน้าครับ part หน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในวันที่ 3 ครับ เดี๋ยวเราน่าจะไป visit บ้านจอนนะครับ เพื่อไปเอา circuit board มา ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง POPCAST นะครับ เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ